คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันดีกว่าเที่ยวกันแบบ New Normal นะคุณผู้ชมเนาะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไปสูดโอโซนไปดูธรรมชงธรรมชาติกันดีกว่าครับ นี่เลยความงดงาม ของแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะเขาบอกว่าอยู่บนยอดดอยแม่โถ
โอ้ย
ตำบลบ่อสลีอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เห็นแล้วคิดฮอดเชียงใหม่เลยทีเดียว
อืม อืม โอ้
คือวิวตรงนี้สามารถเห็นได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เขียวขจีอยู่บนยอดดอยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงากระจายไปทั่วเลยนะ
อืม
อยู่บริเวณตรงเนี้ย
ค่ะ
ตรงนี้คือทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งเมืองฮอด
ว้า วเออ
สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึง
ค่ะ
สามอำเภอ
โอ้โฮก็คือ
อำเภอฮอด
อา
อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
และ
และอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โอ้โฮ
เฮ้ย นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าถ้าใครที่ชื่นชอบการผจญภัย เอาแบบลุยๆหน่อย
อ่าสาย adventure หน่อย
ควรจะต้องไปที่นี่
ค่ะ
สำหรับการเดินทางไม่ยากนะครับเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เส้นทางถนนเชียงใหม่ฮอด
อืม
เมื่อถึงตัวเมืองอำเภอฮอดแล้วเนี่ยก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนฮอดแม่เสรียงไปจนถึงปากทางเข้าหมู่บ้านกองลอยตำบลบ่อสลีเพื่อขึ้นสู่ดอยแม่โถนั่นเองเดินทางหน่อยแต่ว่าพอไปถึงแล้วรับรองคุ้มค่าอย่างแน่นอน ปากทางที่จะถึงจุดหมายนะระยะทางประมาณสักสิบหกกิโลเมตรหรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมว่าควรจะต้องโทรไปถามนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลีหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้าบอกอีกทีแล้วกันนะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้าโทรไปสอบถามกันก่อนนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรจะต้องไปนะแล้วที่สำคัญจองไว้ก่อนเลยไหมล่ะ
เออ ค่ะ
วางแผนกันไว้ล่วงหน้าช่วงหน้าหนาวไง
โอ้ ใช
ผมว่าห่น้าหนาวเนี่ยน่าจะเหมาะแล้วโอ้โหถ้าวางแผนดีๆไปเที่ยวกันสนุกสนานแน่นอน
เออมองเผินๆมองมุมกว้างๆไกลๆแบบนี้เหมือนไปเที่ยวทุ่งหญ้าสะวันนาจริงๆอะ
อืม
นี่มีสัตว์ด้วยเห็นไหมโอ้สวยมากสวยมากไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะ
เป็นไง เออ ครับ
โอ้โฮได้เห็นบรรยากาศดีๆชุ่มชื่นแบบนี้เตรียมวางแผนการท่องเที่ยวเลยใช่ไหมคุณช
อืม